โอเคเชิญเชิญเชิญ
มาเลยครับทานบัวไข่อยู่ใส่ทานบัวไข่มารับอย่างนี้ไปไก่เด้อพี่น้อง
เอาเชิญไปนั่งที่เดิมก่อน
อ่ายัดเฝ้านี้ไปไกลเด้อ
เอกสารตัวพระท่านที่ถูกไปยืนกันไปทีมพม่าเด้อ
เจ้าแม่นแล้วเนาะ
เนาะ ขันมาก็
ท่าน
ใส่ละคือทานบัวไข่คือยังอยู่อยู่เถียวก่อน
มาบ่ได้จ้ะ
มาพระท่านใดบอกโอ้ผิดพี่น้องเอาหมุนมาโลดหมุนมาเลย
ครับผม
เอาเข้าไปเข้าไป
เออ
มุ่นมาเลย มุ่นมาเลย
หมุนมาโลดเออนั่นละบุ
ท่านต่อไปได้แก่ท่านวัฒนาสันทกิจ
วัฒนาสันตกิจวัฒนาสันตกิจเอาฟ้าออกมานะครับ วัฒนาสันตกิจเออหมุนมาโลดเบิดเวลาแล้วนี่เจ้าน้อยเพิ่นสิล็อกประตูและเด้นี่
อ่าท่านต่อไปท่านห่วงแก้วสันติสุข
ห่วงแก้วสันติสุข แต่ว่าบ่เป็นอาจารย์สันติสุขเด้อห่วงแก้ว อาจารย์ห่วงแก้ว มามาครับฝ้าวมารับ
แม่มือกล่องเพิ่นเด้อ
เออแนมมากล้องอ้าวยางออกไปหันเลยครับ รับแล้วยางเลยอืม
ท่านต่อไปท่านบุญยงแก้วอุ่นเมือง
ทานบุญโย
บุญยงบุญยง
บุญยงบอกบุญยงอ่ะบุญยง
ผม ขัดเป็นขัดเป็นนุ่นทันไสนี่พ่อผมแน่นอน
โอ้ซื้อพอบุญยงบอก
ครับผม
ห่วยบอกซื้อพอเลยเด้นี่พอแล้วซื้อบุญยงเด้อ
ทานคำคุณคำอุ่นเฮือง
มาบุญยงไม่ไหวข่าวบุญยงแลนเลย เออ บุญยงพออาจารย์บิวตัวนี้ โอ้พออาจารย์บิวขึ้นนมแต่ว่า
รอคือลูกแล้วพอ
เอออ่ะ
เอาอันนี้
ทาน
ทานคำพูดคำอุ่นเฮือง
เออ รับครับ ทานต่อไป
ทานต่อไปทานโป้ยแก้วอนุวงศ์
ทานโป้ยโป้ยเออ นี่ดิผู้สิมาเรียน BTC ว่างั้น โอ้ย สุดยอดที่เราเรียน BTC จำหมดซื้อจากของบ่ได้วะ <laughs> อันนี้กล้อง
ทานต่อไปทานเอสคำลา
ท่าน S ท่าน S
เอสคำลา
S S หรือ H
เอสเอสเอส
ท่าน S แสดงว่าเรามาแต่สหรัฐไปได้เพิ่นนี่เอ็ดคาราบาวบ่นี่โอ้บ่ได้ธรรมดาเด้อสั่นเอารับครับรับไว้ไว้เลย
ทานต่อไปทานแสงมณีคำวงศา
แสงมานี่
อันนี้มังกล่องได้ยิ้มงามๆเด้อ
แสงมานี่หนึ่ง
แสงมณีสอง
ได้ยินนามสกุลนี่ก็พอแห้งแล้วได้ดีนี่แต่อื่นทบทบคุณละว่าอารับครับ
ทานต่อไปทานสุกันใบสง่า
ทานสุกัน สุกันใบสง่านี่แหละอนาคตผู้ที่จะเป็นคณะกรรมการต่อไป
ทานต่อไปทานอุดมดีสำราญ
อุดมดี
สำราญ
อุดมดีดีสำราญ
ครับผม
อ่า
ทานต่อไปทานบัวเพชร
ทานบัวเพชรทานบัวเพชรอ่ะยางไว้ไว้เลยครับยางไว้ไว้เลย
ท่านต่อไปท่านนั่งตุนขยองกลาง
นักตุนนักตุนว่าไม่นเราไปหมุนกอไผ่แล้วบ่
ตุนขยองกลาง
ตุนขยองก้าง
ครับผม
ได้ล่ะ ตุนหนึ่งตุนสองนั่นดิแล้วออกมาล่ะ
ตุนสามตุนสี่ท่านต่อไปท่านหลัดไส้ปัญญา
ลัดไส้ปัญญาลัดไส้ปัญญาครับเลี้ยงแถวออกมาลวดซื้อเฮี้ยงกันอยู่แล้วนะครับ คนหน้าตาดีๆ แล้วบ่ค่อยยางแห้งเด้อคอยยางเด้อคนหน้าตาดี คนงามเขาบ่ยางแห้งดิเขายันแพ้ฮะ
ท่านต่อไปท่านนั่งหนุไพแสงประเสริฐ
หนูไผ่เออ มาตาหลายๆบ่ไปเป็นตะกอไผ่ละหนู <laughs> หนูมักไปกอไผ่ตะหนูนี่ว่า
ท่านต่อไปท่านซับหน่อยอุ่นเมือง
เออ สับหน่อยอุ่นเมืองอามาครับ เก็บไว้ดีๆเด้อใบม้วนนี่ผู้ใดบ่ทันได้ติดรอบเอาบ่ทันได้ติดลูกบ่มันรอบแม่เว้ยเอาไปติดลูก
ท่านต่อไปท่านนั่งจันท่าแก้ววงศา
เออแก้ว
จันท่าแก้ววงศา
จันท่าครับจันท่ารับแล้วคันบ่ทันได้ติดลูกเอาไปลูกไปติดแล้วมาขึ้นเพิ่นได้เพิ่นปั๊มจ่ายซะก่อน
ท่านต่อไปท่านคำสนคำสอนแก้ววงศา
คำสอนคำสอน
ลีนมันพันกันอาจารย์
คำสอนคำสอนแก้ววงศา ยังบ่หวดซื้อเจ้าของอีกแล้วนี่ก็ได้
ท่านต่อไปท่านเสริญสองสมัย
ท่านเสริมสองสมัยเราเป็นในบ้านสองสมัยบอกหรือเราเป็นสมัยเดียวมาครับเสริมสองสมัยในบ้านสองสมัย
มามาทางนี้ก็ได้
เอามาตั้งนี้น้ำกระไดเด้อ
พี่พี่ยับไปทางพี่ก็ได้เนาะยับมาทางพี่ได้ก็ได้
เสริม
อาทานต่อไปทานนางโมแก้วไส้วง
เบิ้งกล้องเบิ้งกล้องเออเบิ้งกล้องแล้วจังมายืนทั้งนี้นะเออยังก็
โม
หมกหม
โมโม
โอโนโอ้
โนโน
โน
ย
อ่า
เออซื้อเราก็ได้เนาะบ่จักหมกบ่จักหนกบ่จักหมก เอาเอาเด็กก็เอาแหละทั้งที่แล้วมาทั้งนี้ก็ได้นี่มายืนข้างๆคอยนี่ก็ได้เด้อ
อาทาน ทานต่อไปทานขันทอง
ขันทองมาครับท่านขันทอง
โบแมนขันข้ามขันทอง
บ่แล้วห่วยทองจะว่ามันเท่าใดคู่มือนี่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นบุเนาะ
นี่ ทีมมา ทีมนี้มาจากรองงามไหมนี่
ครับ
โอ้ทีมเรางามบ่เนี่ย
อ่ารองงาม
โอ้ยมีแต่ผู้งามๆเนาะ
ทานต่อไปทานแกลมน้อยอุ่นเมือง
ท่านกัน
แกลมน้อยอุ่นเมือง
กะลั่นบ่
แกลมแกลม
โอ้กะแลมโอ้กะแลม
แรม
โอ้ย
แกลมแกลม
คันทางไทยเขากินเลยเด้ดิไอศครีมเขาว่า
แกลม แกลม
เออกะแลมหวานเลยเว้ยเราก็ได้
ทานต่อไปทานกิน้อย
ท่านกินน้อย มาเลยครับ เอออันนั้นละท่านนั่นแหละ มาลวดนามสกุลบ่ได้เขียนใส่เว้ย
อืม
นามสกุลอีหยัง
ทานต่อไปทานแต่งปัญญาหลวง
แตนปัญญาหลวง
แต่งปัญญาหลวง
โอ้แตงบ่
ครับผม
โอ้ยบ่จักแตงจักแตนบ่จัก
ครับผม
เออ
ทานต่อไปทานนางสุริวัลบาวย่าหง
สุริวัลบ่าวย่าหง อ่าหันหน้าไปเบิ้งกล้องครับหันหน้าไปเบิ้งกล้องเด้อใจเย็นๆจะเฝ้าเข้ามาครับมันบังกล้องเพิ่นเออแล้วได้มาแล้วลวงเลยแล้วเราบ่หยาได้เบรกแล้วบ่มีเลยเออครับแล้วก็หันหน้าไปเบิ้งกล้อง
อันนี้มังกรเด้อ
อ่า
ท่านต่อไปท่านนั่งดาซี่
ดาซี่ดาซี่ดาซี่
อันอันนี้เป็นทีมงานน้องกันมาตัวนี้
เออทีมงานน้องกันบ่นี่
ท่านต่อไปท่านนั่งจำปีบุญญาดี
นางจะปี มีแตมาแต่น้องกันเบิดบ่นี่โอ้ทีมน้องกันบ่นี่
ทีมน้องกัน
บ่ได้ธรรมดาเด้อเบิดแล้วบ่อยู่บุงบ้านน่ะคือบ่ขอมาให้มันเบิดยังอีกอยู่บ่เออขนมาอีกเที่ยวนะ
ท่านต่อไปได้แก่ท่านศอกสีเวิร์ดซีเวิร์ด
ศอกเออบ่ได้ธรรมดาเด้อ
ท่านศอกซีเวิร์ด
ไปไก่แล้วนะถือศอกเลยเจ้า โอ้ศอก โอ้สื่อมีแต่ขักๆตัวนี่ว่ามาแต่น้องกันนี่ว่า
ท่านต่อไปท่านนั่งสุขสวรรค์สุวรรณจูมคำ
สุวรรณจุมคำสุขสวรรค์อ่านี่แหล้วคนงามบัด
อันนี้เป็นทีมงานปักซอง
อันนี้ทีมงานปากซองบ่นี่
แมน
จ้าแม่แล้ว
อู้ปากซองนี่บ่ต้องห่วงครับ
ท่านต่อไปได้แก่ท่านปล่อยไส้ปัญญา
ผู้งามๆ อาจารย์ปอย
ปล่อยใส่ปัญญาเสียทีมือนี่
โอ้ยบ่แม่นเมาไปนอนแล้วบ่เนาะดีใจแห้งไหลาย
อยากเห็นหน้าเศรษฐีบ่
เออ
เสียงอยู่ใสเสียงเสียงเสียง
โอ้ยนอนแล้ว นอนแล้ว เออ มือแรกนี่สงสัยสินั่งนับเงินจนเมื่อยบ่ได้รับได้นอนเนาะมือแรกนี่
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปนำซอย ผมมักมักตัวเงินเนี่ย
อ่า คันข่อยบ่ไปส่งนี่เจ้าถือปุ้นแท้
ท่านต่อไปท่านนั่งดิโก้แก้ววงศา
ลิโก้ลิโก้โอ้โห ใหญ่จังเลย
อ่า อันนี้จากเล่างามเนาะเพชรที่จันทร์โศกไส้
สาวเรางาม โอ้บ่ธรรมดาที่สาวมาแต่เรางามนี่เนาะเพชรมณีจันทร์บ่นี่พามา
ท่านต่อไปท่าน
โอ้ทีมเพชรมณีจันทร์
อ่าเพชรที่จันทร์โศกไส้
เพียร
โอ้ยเบิ่งเบิ่งแต่หัวหน้า
ท่านเพียร
อ่า
ทีมก็ฮู้แล้วนะ
ทานเพี้ยน ทานเพี้ยนนี่เป็นเป็นหัวหน้าทีมใหญ่ของอ่า
ท่านเพี้ยนท่านเพี้ยน
หัวหน้าทีมใหญ่ของเรางาม
นี่บ่หัวหน้าทีมใหญ่เรางาม
แมนแมน
แมน
โอ้บ่ได้ธรรมดาท่านเพี้ยนนี่เป็นนายบ้านอยู่บ่บ่ได้เป็น เออเป็นสมาชิกเพิ่นอัไป
ท่านต่อไปท่านแก้วผู้ท่อนคำผ้าวง
แก้วผู้ทอนท่านแก้วผู้ทอน
แก้วผู้ท่อน
แก้วผู้ท่อนคำผู้วง
แลนแลนแลน
แก้วผู้ท่อนเรางามเขาเนี่ย
คำผ้าวง
ใช่ล่ะ แก้วผู้ทอนคำพะวง
เจ้าแม่นแล้ว
มาครับ
อ่าเชิญเชิญ
เออแก้วผู้ทอนเราก็จากยางบ่ค่อยเที่ยงมาได้ในระยะนี้เอาครับรับ
อ่าท่านต่อไปท่านนั่งไพวันแก้ววงศา
ไพวันแก้ววงศา มาทางนี้ครับ มาทางนี้ เออยืนทางนั้นก็ได้ ยืนทางนั้นก็ได้ นี่ก็สารวัตรคือกันบ่
แมนแมน
ทีมเรางามบ่นี่
นี่เรางามนี่โอ้นี่ได้เงินจากพี่หนึ่งสองหาไปแล้วเสียไปนี่
โอ้มีแต่เรางาม โอ้บ่ได้ธรรมดาตัวนี้
แมนยังที่เอ็มเอ็มสิได้หรอวะ
โอ้
อ่ะอ่ะต่อไป
เลยเห็นเขาได้เมื่อนานเซ็ตกู้แล้ววะ
ทานปองสีบุญญาดี
ป้องสี
ปองสี
ป๋องสี เออทานป๋องสี
ฟังสิ
โอ้ย ผู้ใดอยากท่าบ้านท่าเฮือนบ่ต้องยากเด้อเอิ้นแล้วไปซ้ำสิท่าเฮือนได้อนี่สีนี่
ท่านต่อไปทานนางม่อมนามสกุลบอมี
นั่งนมนั่งนม
ล่มล่มอาจารย์
ล่มล่ม
โอ้ล่มบ่โอ้ยข่อยก็เว่าผิดเลย
ล่มจากน้องกันล่มจากน้องกัน
ล่มล่มหลงกัน โอ้ยเจ้าก็อ่านมันจะชัดนะเว้ยล่มแล้ววะ
ล่มล่มอาจารย์
ข่อยก็ตกใจหมดเว้ยเออ
อ่ะอาจารย์โฟกัสแต่หมองเดียว
เอาหนึ่งสองสาม
อ่าน
ท่านต่อไปท่านต้วนครับ
อะทัดตวงทัดตวง
ต้วน ต้วนนามสกุลบ่มี
เมื่อต้วนบอกอะต้วนทัดต้วนเมื่อต้วนหรืออ้วน
ต้วนต้วน
ต้วนได้นี่อ้วนบ่
นะ
ตวนเออตวนอะมารับครับ
เอ้ยไปจัก
ซื้อตวนหรือซื้ออ้วน
ต้วนต้วน
โอ้ยถ้าไม่ผิดแต่จังจังเขียนวงคนขึ้นมาอะ
อะเดี๋ยวมารับมารับสักคนครับอะรับซื้อตวนหรือซื้ออ้วน
ต้วน
อ้วนโอ้เราซื้ออ้วน
โอ้พิษ
เออบ่เป็นหยัง
พิษเท่ากันบ้งเอาก็ได้
เดี๋ยวจะแก้ครับเอามารับสักคนเอารับสักคน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เนี่ยผู้นี้ว่าต้วน
เอา
เอาเอาต้วนฮับสั่น
เออ
เออเจ้าของมาแล้ว
เอาอีกเถอะ
โอ้ยนั่นน่ะ
เออโอเคอะ
ต้วน
โอเคเอาใส่หก
อันนี้กล่องเด้อ
เอออ้วนเอาไว้ทีหลังอ้วน
หนึ่งสองสาม โอเค
เดี๋ยวอ้วนเอาที่เอาท้ายลูก
อาไทยหุบสามัคคีคือเก่าเนาะคือเก่า
มา นั่งทั้งหน้า
นั่งข้างหน้านั่งนั่ง
นั่งน้ำรถนั่งน้ำยืนน้ำเด้อแล้วก็ไปครับมัน
ยับข้างหน้ายับข้างหน้าอ่านั่ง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 ยืนนั่งมันจะเห็นหมดทุกคน
บ่ฮู้ดิ
อ่า
เฮ็ดเฮ็ดหน้ารอๆหน่อยเด้อหน้ารอๆหน่อยยิ้มงามๆคิดว่ามือนี้เขารอที่สุดในโลก
ให้ให้เราไปแจ้งซื้อครับเขา
อ่า
เอาหนึ่งสองสาม
งึกงึกงักงักมันเป็นกึกกึกกักกักมันเป็นกึกกึกกักกักมันเป็นจัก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 มันเป็นจึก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 อ่าโอเคครับมัน
อะ
จังสี่ต้องถอน จังสี่มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอน
อ่าใบตัวเขียนมาตัวยืนออกมันมีมันมีซื้อบอก
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาจับรางวัลกัน
บอกความหมายคือใบที่เขียนลงทะเบียนมือเสาเนี่ยมันมีบอนะเออเดี๋ยวบอกไปยัง
อ่า
เดี๋ยวให้เราไปเขียนไว้มืออื่นให้เขาเห็นให้มีแต่ถ่ายรูปก่อน
อ่า เอากระเป๋ามาก่อนครับเอากระเป๋ามาก่อน
ผู้ใดว่าท่านได้ออกไปนอกไปถ่ายรูปก่อน ไป เดี๋ยวเขาเห็นให้
เออบ่ยากครับเดี๋ยวไปเรียนไหน
อะ นี่นี่มีแต่ว่าผู้ใดที่บ่ท่านใดให้ออกมานอกก่อนเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปนี่ทั้งหนานี่นะ มาถ่ายรูปนี่มาหับก่อนแต่กันเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้มืออื่น
เออ
นี่นี่อ่ะผู้ใดมาผู้ใดที่บ่ทันมีซื้อครับมาพี่รถ
ผู้ใดว่าท่านมีซื้อ
เดี๋ยวให้ทะลองระบอบใบนั่นตัวอื่นให้ก่อน
อ่ะผู้ใดว่าท่านมีซื้อมามาถ่ายรูป
มามา ออกมาออกมา เออได้แจกเพิ่นเอียงหน่อยยังบ่ทันจับรางวัลใหญ่สักหรือบ่สิบ
เรื่องสี่รางวัล
เออแม่นแม่น
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปก่อนหรือเสียจับรางวัลก่อน
มามาถ่ายรูปก่อน
เออมาถ่ายรูปก่อนมา เออเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เวียงเจ้าจะมาไว้เล่าจะมาไว้เดี๋ยวก็จังจังไปลงซื้อเอาให้อีก
อ้วนอ้วนมีอยู่
ฮะ
ทานอ้วนมีอยู่
มีอยู่ที่นี่
จ้าแม่น
อันนี้อ่านบ่เบิดเออมา
อ่ะ
โอเคเอาเอาเนื้อโอเคเอาหนึ่งสองสาม
เออ โอ้เราซื้อต่วนนี่
อ้วนอ้วนอ้วน
ของแท้เรา
เบิดแล้วตีเนาะ
อ้วนบ่เออนี่อ้วน
เอาวันนี้จับรางวัลใหญ่บัดนี้
อ่ะเดี๋ยว.